สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับอยู่กับช่อง Mawin Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งพวกเราในวันนี้จะมาเล่น map Burger Game กันกันอีกเช่นเคยนะครับผมทุกคนวู้ฮู้ วันนี้เราจะเป็นพนักงานเบอร์เกอร์หนึ่งวันกันนะครับผมทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนนะครับผมฝากกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วก็กดแชร์แล้วด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าพวกเราจะได้เงินกี่บาทกับขายเบอร์เกอร์ได้กี่ชิ้นนะครับผมทุกคน ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยไป โอ้ย โอเคตอนนี้แล้วก็มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกก่อนนะครับครับผมตอนนี้ผมก็ปรับกราฟิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับทุกคน นะ ฟึบ เว้ย ฟึบ ถ้าเกิดใครเล่นแบบนี้ก็ฝากมาบอกกันด้วยนะครับทุกคน ใครที่เคยเล่นแบบนี้มามาก่อนนะครับผมมาก่อนผมอีกนะครับ ใครที่เคยก็ฝากมาบอกกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็ต้องข้ามนะผมเพื่อให้ร้านมันเปิดเร็วขึ้นนะครับนี่นี่กดคิวข้ามทุกคนที่เห็นไหมได้ได้ล่างคลิปแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จานเนี่ยเก็บเลยกว่า ใครทำอะไรกันครับเนี่ยใครทำอะไรเนี่ย เก็บของ เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ โอ้โหบ้าแล้วทุกคน โอ้ใครมาเล่นเนี่ยโอ้ โอ้ my god เก็บเลย เก็บเก็บ เก็บไม่ได้อีกเก็บทิ้งซะ เก็บทิ้งซะ มาเจอ เชอเก็บทิ้ง ผมเห็นอันไหนผมเก็บทิ้งหมดอ่ะ ทิ้งซะเอ๊ะมันอะมันดูกว่าเปลือง อืมเมื่อไหร่ร้านจะเปิดกันครับ เป็นร้านจะใกล้เปิดแล้วเตรียมพร้อมเตรียมจานให้เรียบร้อยทุกคนมา อ่าเตรียมจานละ เตรียมจานมามา รอรอออเดอร์มาผมรอออเดอร์มาออเดอร์ออเดอร์จ๋า โอ้โหเช้าเช้าตื่นเช้าตื่นเลยจ้าเช้าเช้าตื่นเช้าตื่น เช้าตรู่กันอีกเช่นเคย โอ้โห อื้อหือมันช้าจังเลยออเดอร์เนี่ย ออเดอร์จ๋ามาเร็วเดี๋ยวอยากทำแล้ว อือหือใครมันทำวะเนี่ยไม่เลย ลูกค้ามาโอเคมาแล้วจังหวะนี้เราเราต้องเตรียมแล้วนะ เตรียมพร้อม ผักกาด ผักเอ้า ผมก็ใส่แล้วเนี่ย อ๋อซาลาเปาฮะ ว้าว ซาลาเปาไหนอะ ผมไม่รู้จักอะ อันไหนคือคือคือซาลาเปาฮะ อันไหนคือซาลาเปา โอ้ยเกมบั๊กฮัลโหลครับ เดี๋ยวเกมบั๊กเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเอาจานปุ๊บ จานซาลาเปานี่เหรอ โอ้โห รีบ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 ทำผม speed speedrun เลย speedrun speedrun ย่างเนื้อเลยจ้าย่างเนื้อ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 เร็วหิวแล้ว อะไรไม่อะไร ไม่ได้ใช่ไหม งั้นผมขอแย่งเลยแล้วกันของใครไม่รู้นะ ของใครอ่ะ ของใครอ่ะขอเฮ้ย โอ้ my god ทิ้งทิ้งทิ้งเลยดีกว่า ทิ้งทิ้งได้อีกโอ้ อะไรกันครับเนี่ย อืมเบคอน ทอดเลยจ้าทอดเลยทอดเบคอนเบคอน เบคอนเบคอน โดนแย่งอีกแล้ว อือหือไม่อือหืออุตส่าห์ทำตั้งนาน ต้องมารับเนี่ย โอ้โห โอ้โหมีคนแย่งบ้าไปแล้ว ผมไม่ได้คงผมคงไม่ได้ทำเบอร์เกอร์แล้วแหละโอ้โห แย่งกันไปหมดเลยอ่ะ ใครเนี่ยมันทิ้งซะทิ้ง โดนแย่งอ่ะโอ้โดนแย่งอ่ะไม่แฟร์จาน ต้องรอออเดอร์ใหม่อีกแล้วรอออเดอร์ใหม่ ออเดอร์ออเดอร์ใหม่ ปุ๊บ นี่ซะ วันหนึ่งนะทุกคนวันหนึ่งเป็นพนักงานเบอร์เกอร์วันหนึ่ง ก็เกิดโอ้ ช้าเกิน ช้าจะจัด ไม่มีใครมาเพิ่มแล้วเหรอ มีแค่นี้กันจริงๆเหรอครับเนี่ย คนมีคนจะมาเพิ่มแล้วโอ้โหอย่างเร็วเลย มีคนจะมาเพิ่มโอเคตอนนี้เราเก็บเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อย ปึ๊บเอาสลับ ปึ๊บ แล้วก็เนื้อแล้วก็เนื้อ ทอดเลยทอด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 มีใครมีใครจะมาแย่งของเราไหมโอเคไม่มีใช่ไหม ไม่มีใครมาแย่งของเราใช่ไหมมาไม่มีผมคนคนคนทำคนเดียว <coughs> เดี๋ยวปึ๊บ เช็ดเร็วๆเช็ดเร็วๆเนื้อโคตรช้าเลยเนื้อโคตรช้า โอ้ my god ทำไมช้าจังเลยนี่ มาต้องมันต้องใช้ทุกคนดิโอ้ MasterChef ของแท้ MasterChef โอ้โหได้ไงทุกคนดูดูดูหน่อยนะ เอ๊ะเอา อืมเปื้อนไม่เป็นไรหรอก นิดเดียวเอง นิดเดียวจริงๆ เปื้อนนิดเดียวของไม่เป็นไรหรอก ผักกาดดอง ผักกาดดองแล้วก็นี้ โอ้ยเขาจะมาแย่งเหรอไม่ทันหรอกล้อไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก ไปเสิร์ฟลูกค้ากันเถอะไปเสิร์ฟลูกค้านี่ไงลูกค้าใช่ไหม ถาดใครเนี่ยถาดใครไม่รู้ทิ้งไหมเอาทิ้งทิ้งเลย ทิ้งเลยครับผมถาดใครไม่รู้ทิ้งก่อนนะผม <laughs> ทิ้งก่อนเลยถาดใครไม่รู้ ถาดใครไม่รู้นะฮะ ถาดใครไม่รู้ โอ้โหมีคนจะมาเอาของผมซะด้วย ผมแย่งก่อนเลยเด้อผมผมแย่งก่อนเลยเด้อ โอ้ยแล้วถาดผมอ่ะ เอ๊ะ โอ้ย ไม่เข้าจานทิ้งเลย ว้าว อือหือโคตรเถื่อนนะ เถื่อนจัดเลยฮะ ร้านมันจะปิดนะ มันดูกันว่าเราจะได้เงินกี่บาทในหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันคือลาออกเลยนะ หนึ่งวันคือลาออกเลยทุกคน ซึ่ง ยังเถื่อนนะครับเบอร์เกอร์คือยังเถื่อน โอ้นิดเดียวอันนี้ลูกลูกค้าไม่ต้องการอะไรต้องการแค่ซาลาเปาแล้วก็เนื้อแค่นั้นเลย ลูกค้าไม่อันนี้เลยเหรอ Oh my god Oh my god Oh my god ช้าเกิน Oh my god โอ้ my god นาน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  ลูกค้าร้านจะปิดแล้วโหล ร้านจะปิดแล้วอะหนู <coughs> ร้านจะปิดแล้วเอาแล้ว แปดโมงเช้าแล้วแปดโมง ปิดตีปิดถึงตีห้าห้าสิบแล้วจะสิบโมงแล้วคุณหนูเบอร์เกอร์เคสวยมากเลย นะครับผมสวยมากเลยครับ สวยเลย ปุ๊บลูกค้า normal จะจัดอ่ะ ไม่ต้องเปลืองเนื้อ อาหารทุกสิ่งทุกอย่างของเราเลยเนี่ยลูกลูกค้า วี ไอ พี เรียกลูกค้าโอ้โหสไปเดอร์แมน ปึ๊บ โอเคเสร็จแล้วเชฟเสร็จแล้ว โอ้สิบโมงเช้าจะใกล้สิบโมงแล้วไม่ต้องทำหรอกครับ โอ้ยร้านจะไม่อยู่แล้วก็ยังก็ยังทำเนาะ ร้านจะปิดอยู่แล้ว ร้านจะปิดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องก็ได้ร้านจะปิดแล้วนี่ไงครับผม เราเราได้มา ค่าใช้จ่าย ธนาคารสองร้อยยี่สิบห้านะผมเราได้โบนัสเป็นการขายหนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งครับผมธนาคารสามร้อยยี่สิบห้าจุดเก้าเจ็ดนะผมนี่นี่ โบนัสที่เราได้คือบวกเจ็ด เอ็กซ์ พี บวกเงิน เรามีแปดสิบบาทนะครับผมทุกคนถ้าเกิดใครชอบแบบนี้นะครับผม ใครชอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนถ้าเกิดใครชอบนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ